ฮ้อนพี่น้องฮ้อน โอ้ย ไปเอาฝุ่นนั่น ไปใส่ต้นต้นขี้เหล็กปลูกไว้ โอ้ย ฮ้อนคักฮ้อนแน่ มาพี่น้องมากินนั่นบักโม่ เทิงฮ้อนเทิงแดดค่ะ ปะก้นฝุ่น ได้สี่คู่ถัง ก็เลยเอาไปใส่อัน ต้นผักขี้เหล็ก <laughs> ก็เลยไปใส่ต้น ต้นผักขี้เหล็กจักหน่อย เมื่อวานนี่แดดพี่น้อง เมื่อวานนี่แดด แต่ว่ามื้อนี้เป็นฟ้าครึมครึม ครึมฟ้าครึมฝน ยายทุมบ่รู้ว่า ครึมครึมหยังเนาะพี่น้อง ถ้าว่าฝนก็บ่มีจักเทื่อ มื้ออื่นนี่เป็นพระที่สี่ สี่พระนี่แหละแต่บ่ตก มีแต่ตกลิ้น ในบักโม่ ยายทุมมัน หลังคาได้เอาไปปลูก <laughs> ไปใส่ไปเพาะไว้จั่งซี้นะ อืม เอา เอาเห็นยังพี่น้องเอ้ย แล่นนำก้นกันตะพื้ตะพื้ พู้นน่ะ ลูกข่อย สามตัว พี่น้องเอ้ยโครงไก่หมด โครงไก่หมดมื้อละสองโครง ข่อยไปขวดฝุ่นก็ไปนั่งเฝ้าข่อย เมื่อวานได้ ได้ฝุ่นแปดกะคุ เอาไปใส่ตะไคร้ มื้อนี้ กลนฝุ่นสอง สี่กะคุ เอาไปใส่ต้นขี้เหล็ก <laughs> ถามมันมีฝนจิพี่น้อง ซุ่มที่มันเป็นแผ่นเป็นแผ่นน่ะ ได้ซุ่มสิขนไปใส่ต้นนั่น ต้นยาง สิขนไปใส่ต้นยางเลยนะ อืม บ่ไหว มื้อนี้เน็ตบ่มีพี่น้องเอ้ยได้อัดตะอัดตะวิดีโอลงกะ ลงกะบ่มี บ่มีเน็ตคือเก่าแต่ว่าก็อัดไว้ถ้าลงนะคะ ยายทุมก็ปลูกทุกต้น ตอนบ่าย ตอนบ่ายมีโฮมมัน มีโฮมต้นนั่น อีหยังต้นซ้ำสาพี่น้อง ก็ยังโอเคเมื่อวานมันแดดคักแหละ หม้องนี้มันแดดเนาะมันร้อน ลงหูข้อพี่น้องลงหูข้อ <coughs> น้ำแตงโมลงหูข้อ <coughs> ฮ้อนเมื่อวานเนี่ย ยายทุมย้ายรถ ไปไว้ห่ม ซ้ำสา <coughs> วานมันแดด <coughs> มื้อนี้มีแต่บดกับบด ใครแน่มีโฮมฉีเหล็ก ปูอูเปไว้นอน <laughs> บักโม่เย็นๆ <coughs> ยายทุมแช่ไว้ในถังน้ำแข็ง เอาไปกิน ยามมันมันร้อน วานมันร้อน <coughs> ยายทุมซื้อมาหน่วยยี่สิบห้าบาท ร้อนคักร้อนแน่บ่มีฝนก็บ่มีฝนโพดเนาะพี่น้อง ตะลิตนอีหลี ยายทุมละลิตนเจ้าของ มัน ต้นไม้บ่มีร่มเลย